สมมุติว่าเราไปเที่ยวป่าแล้วรถเพื่อนเราแบตอ่อนสตาร์ทไม่ติด โอ้โห
เอ๊ะแค่นี้
โอ้เนี่ยป่ะเนี่ย อะชึงโอ้สุดยอดป่า
เข้าป่าเราไม่ต้องไปใช้อินเวอร์เตอร์
เอาเขา
นะ
เข้าป่าแล้วครับ หาที่ชาร์จแบต
ปั๊ม
ไฟเอ
เราก็มีอินเวอร์เตอร์เล็กๆไว้สักตัวหนึ่ง
ซี เอาว้าว สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไม่ใช่สิบสองโวลต์
ใช่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ วันนี้ผมมาบุกถึงแลบบรรลัยการช่างของป๋านเรศนะครับ ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะฮะ เพราะว่า เพราะว่ามีคนถามผมมากมายเลย เกี่ยวกับ Power box นะ Power box ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยนะ เยอะเลยนะครับ นะแล้วผมก็ไปแอบดูใน Facebook ของป๋านเรศนะครับ คนประกอบแบตนี่นะฮะ ว่า มี Power box ตัวใหม่นะฮะ ซึ่งใช้งานได้หลายรูปแบบเลยนะฮะ วันนี้ผมก็เลยบุกมาเยือนถึงถิ่นนะฮะ จะมาขอชม Power box ตัวใหม่ของป๋านเรศสักหน่อยนะครับ ว่าจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะฮะ แล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับนะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ อ่านี่ครับ แลบบรรลัยการช่างของป๋านเรศนะครับ เอ่ออยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ผมนัดไว้เนี่ย อ่า อยู่หรือเปล่า ไม่รู้แหละ ก็ถ่ายไปแล้วครับ น่าจะอยู่มั้งเนี่ยก็นัดกันแล้วก็ต้องอยู่สิครับ <laughs> ขอชมหน่อยครับ ขอชมหน่อยครับ
ลูกเพิ่มใหม่ บ้าบอกมาแต่ง เดี๋ยว
โอเคโอเคไปแต่งตัวก่อนไปแต่งตัวก่อน
เบรกเบรกก่อนออฟออฟกันออฟ
อ่าสดสดร้อนๆเลย เดี๋ยวให้ป๋าไปแต่งตัวก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะขอชมรอบๆหน่อยนะครับ ห้องแลบบรรลัยการช่างเนี่ยฮะมีอะไรบ้างเนี่ยอ่านะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับ หน้าตาไม่เหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอชมหน่อยนะครับ โอ้นี่กล่องอะไรเนี่ย หน้าอาจารย์ไข่หน้าอาจารย์กุ๊กไก่ด้วยวะ กุ๊กไก่บรรลัยการช่าง เออ เอ่ออันนี้น่าจะเป็น power box รูปไข่เนี่ย อ๋อ รูปลุงยาม โอเค รอลุงยามป๋านเรศมาอธิบายเลยกันนะครับ โห
แต่งตัวแล้ว
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับป๋า
พบกับนเรศอัปเดตอีกครั้งหนึ่งไงเมื่อกี้
แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นุ่งผ้าขาวม้ามาปกติเช้าก็ลุงช่างก็จะมี
เออ โอ้โห
ทำโน้นทำนี้เสร็จทั้งงานข้างนอกแล้วงานในบ้านเราก็ทำเรื่องรถเรื่องแบตเตอรี่พอเริ่มสายๆเราก็เข้ามาอยู่บนโต๊ะ
ลุงช่างนะครับ ครับ อ่า
ทำงาน
ซึ่งวันนี้ผมโปรยไปไปให้ เอฟ ซี ฟังแล้วว่า Power box รุ่นพิเศษของป๋า
ใช่ limited
Limited อยากจะชมมากเลย
ก็คือ
นะ
ชาร์จโทรศัพท์
เออ
ใช้ไฟบ้าน
เออ
ใช้พัดลม
เออ
อ่ะต่ออินเวอร์เตอร์ได้
เหรอ
เมื่อกี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปที่เราเดินไป jump start รถยนต์ด้วย
เอารถผมนะเอารถผมเลยนะ
ใช่ของหมอเลย เดี๋ยวจะหาว่าผมวางยา
ใช้ได้หรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยวต้องลองกันดูแต่ก่อนอื่นมาดูเบื้องต้นของ
โอ้โห โอเคครับ Power box นะครับ
รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรครับ นั่น
นี่แหละครับ
นี่ครับ
Power box
อ่า
รุ่นพิเศษรุ่นใครเนี่ย
ลุงช่างลุงช่างลุงเจิงช่างอ่า
ลุงช่างลุงช่าง นี่ลุงช่างนะครับ
อ่า
ลุงช่างก็คือคนนี้นะครับคนนี้นะครับปาดาเล่เนี่ยอัปเดตอีกครั้ง
ครับลุงช่างศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าเจ็ดแปดเนี่ยอ่ามาดูโวลต์มัน
โอเค เอา
มาดูดูดู
หน้าตามันไม่ค่อยเหมือนกับรุ่นที่ผมถ่ายเขาอยู่แล้ว
ใช่พัฒนาเวอร์ชั่นต่อไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับ สิบสามจุดสาม โวลต์
สิบสามจุดสามโวลต์โอ้มากกว่า
ครับ
สิบสองจุดหก เยอะเลย
อ่ะปกติแบตทั่วไปมันแบตเตอรี่อะแบตกรดแบตน้ำแบต diff แบตเจลแบตแห้งอะไรมันก็ต้อง
อ่า
สิบสาม โวลต์กว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอะนะ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครไม่เข้าใจเข้าใจว่าแบต สิบสอง โวลต์แต่แบตเต็มจริงมันต้อง สิบสาม โวลต์ขึ้น
สิบสามโวลต์ขึ้น
อ่า เพราะอะไรรู้ป่ะพอถูกใช้ยานของเราพวกไดสตาร์ทพวกพัดลมอะไรต่ออะไรมัน สิบสอง โวลต์เพราะฉะนั้น
อ่า
สิบเอ็ด โวลต์แม่งโวลต์ต่ำแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วโวลต์เต็มต้อง สิบสาม โวลต์กว่าเวลาโวลต์ใช้เล้งระหว่าง สิบสาม ลงมา สิบสอง มัน หนึ่ง โวลต์ หนึ่ง โวลต์ก็เท่าไหร่ล่ะ สมมติ ห้าสิบ แอมป์ก็จะมีใช้อยู่ ห้าสิบ แอมป์
ครับ
ประมาณนั้น
นั่นคือแบตน้ำแบตกรดแต่ข้างในนี่ไม่ใช่นะ
ใช่ อันนี้เป็นลิเธียม
รุ่นอะไรลิเธียมรุ่น
เอ หนึ่ง สอง สามพีค
A
ยี่สิบห้า ซี
A หนึ่งเป็นรุ่นใหม่เหรอ
ใช่ มันใช้อยู่แล้วปกติเออ
A หนึ่งสองสามเหรอ
พวกนี้มันใช้ใน
ไม่ใช่วันทูคอใช่ไหม
ไม่ใช่ หมอก็พูดไป
A หนึ่งสองสาม
เปียวอ่ะคุณสมบัติมัน
เอา เป็นยังไง
นี่ นี่ครับ
อะไรเนี่ย
อันนี้ชุดขั้วสำหรับ jump start
อ๋อ
อ่าใช่ไหมครับ ใช้งานง่ายปกติกลัว
jump start เนี่ย
คนโน้นคนนี้กลัวขั้วจะผิด
แบตอ่อน
เออ เนี่ย ใช้ไม่ได้พลิกขั้วผิด
เออ
อ่า ดู ทุก ทุกขั้วโป๊ะเอ๊ะเข้าแล้ว
ผิดผิดที่เสียบไม่เข้า
ใช่ครับ ผู้หญิงก็เสียบได้แม่บ้านเราแฟนเราน้องเราคุณหนูคุณน้อง
แก๊กเนี่ยเข้า อ๋อ
และคุณนายเสียบง่ายมาก
เสียบง่ายมาก
อ่า
jump start นะครับสำหรับรถไปเที่ยวป่าหรือรถรถข้างทางนี่สตาร์ทไม่ติดเราไปช่วยได้ถ้ามี power box รุ่นนี้
อืม อ่า เดี๋ยว ก่อนจะคุยกันเรื่องรถเรามาดูเวอร์
อะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่า ก่อนก่อนที่เราไปคุยกันเรื่องรถ
เออ
jump start เรามาคุยเวอร์ชั่นที่มันใช้งาน
อะไรเนี่ย ที่เสียบบุหรี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ่าที่เสียบบุหรี่ในรถยนต์เรามีทั่วไป
อ๋อเหรอ
แต่นี่หมอดู
เนี่ยไฟ
รอดไปแล้ว
หลอดหลอดดี ซี สิบสองโวลต์
ใช่
อ๋อ
เข้าป่าเราไม่ต้องไปใช้อินเวอร์เตอร์
เอาเขาสมมติว่าไปเที่ยวป่าแล้วครับพี่น้องเอาเข้าป่าแล้ว
เออ มีช่องให้เสียบสองหลอดเป็นไง
อืม ปึ๊บเอา
ปั๊บ เนี่ย อยู่ได้ไหมเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงหมดเลย
โอ้ยผมให้ทั้งคืนเลย
กี่แอมป์ป่ะเนี่ย
นี่มันกินเดี๋ยว มันกินไม่ถึงหนึ่งแอมป์
แล้ว power power box ในรุ่นรุ่นสิบสอง
แปดสิบแอมป์
แปดสิบแอมป์
เออ อ่ะถ้าคุณมันกินหนึ่งแอมป์อะ
โอ้โห
ก็แปดสิบชั่วโมง
โอ้โห <laughs> คืนหนึ่งอย่างมากก็ป่ะ
คือหนึ่งคืนมีสิบสองชั่วโมง
เออ อ้าว
สิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่โหได้ทั้งอาทิตย์หนึ่งอะ
โอ้มีสองช่องสองหลอดด้วยนะครับ
อืมใช่ครับนี่อ่า
เอ่อ อะไรอะไรอะไรที่ปิดปิดไว้เนี่ย
นี่โอ้โห เวลาไปเที่ยวทั้งทีใช่
อะไรยู เอสบีอ้าว ยูเอส บี สองช่อง
ใช่
โอ้หนึ่งแอมป์เกือบ สองจุดหนึ่ง แอมป์ห้าโวลต์นะครับเอาโทรศัพท์แท็บเล็ต
ใช่
เข้าป่า
มามามาเดี๋ยว
ชาร์จได้สบายเลยครับ
ใช่
เอามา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 
มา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 ไอที่ช่องมันเป็น
เอามาลองมาลอง
ยู เอส บี อ่ะจิ้มมันได้หมด
อะไรที่เป็น ยู เอส บี ครับมาเหอะ
อ่าสายที่เป็น
ทั้งโทรศัพท์
ยู เอสบีอ่ะ
ยังมีหลอดไฟ ยู เอส บี ก็มีนะ
มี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 เวอร์ชันใหม่เดี๋ยวนี้ขอให้เสียบ
เออ
ยู เอส บี
อ่าเสียบเข้าไปครับชาร์จ
อ่าดูนะโทรศัพท์ผมอ่าหมอดูนะ
อืม เข้าป่าแล้วครับหาที่ชาร์จแบต
ปั๊ม
เรียบร้อยแล้วเข้าไปแล้วครับ
อ่าเดี๋ยว อ่าเนี่ยเห็นไหม
เห็นแล้วสัญลักษณ์สายสายไฟ
อ่าอ่าผมชักออก
อ่า
อ่าแล้วผมเสียบใหม่
จึง
มา
เออเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เห็นนะ ใช่เพราะฉะนั้น
โอ้
มีช่องเสียบให้
สะดวก อ่า
สี่ช่อง
เออ
เดี๋ยวยังไม่หมดแค่นั้น
อะไรอ่ะ
หมอก็พูดไป
อะไรอะไรเนี่ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็เผื่อแม่บ้านอยากจะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้
อ๋อ
เออบาง
สมสมมติว่าเขาหิ้วเครื่องใช้ไฟฟ้าระบบสองร้อยยี่สิบโวลต์ไปไฟเอซี
ใช่เราก็มีอินเวอร์เตอร์เล็กๆไว้สักตัวหนึ่ง
อ๋อหม้อหุงข้าวเล็ก
ห้าร้อยวัตต์ เอออย่างมีหม้อหุงข้าวเนี่ยแม่บ้านไม่อยากไปก่อไฟ
ๆเออ
หาอินเวอร์เตอร์สิบสองโวลต์พันวัตต์จบ
จบ
นะทำยังไง
ทำไง
โอ้โหโคตรง่ายเลย
เสียบแก๊สเข้าไปเหมือนเดิม โอ้โห
แป๊บ
หัวเสียบเขาเรียกอะไรเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าขั้วเอนเดอร์สัน
แอนเดอร์สัน
เออขั้วเอนเดอร์สัน
อ๋อ
ถ้าก็ไม่ผิดขั้ว เนี่ยติดแล้ว
ไฟขึ้นนะครับนี่อินเวอร์เตอร์ครับแปลงไฟครับจากสิบสองโวลต์เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์
อืม อ่า สองร้อยยี่สิบ
นี่เอาอะไรมาให้ทดสอบดู
เดี๋ยวเราจะดูว่ามั่วป่ะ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 
อันนี้อ๋อเนี่ยอันนี้หลอดไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ โคมเลยแล้วเนี่ยมาเออ
โคมไฟโคมสปอตไลท์เลย
โคมเลย
โคมไฟนะครับเอา หม้อหุงข้าวเราไม่มีเราเราเอาโคมไฟแสดงให้ดูก่อนนะครับเอาโคมเอาเอา
อืม
สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับไม่ใช่สิบสองโวลต์โอ้แสบตาปะ
ใช่ อ่าโคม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 
แสบตามาก ส่องนี่ส่องป่าไปนี่สัตว์แตกตื่นได้เลย
เออ เพราะฉะนั้นแล้ว
เออ
สารพัดประโยชน์นะ
สารพัดประโยชน์จริงๆนะ
อ่า ก็คือมีแล้วมันต้องคุ้มค่า
มีแล้วคุ้มค่าแปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ด้วย
เออ ใช่
ใช้สิบสองโวลต์ก็ได้ใช้สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้ครับ
ใช่ และที่สำคัญ
หุงข้าวอะไรก็ได้เล็กๆนะ
กลัวไม่พอ
อะไรกัน
นี่มีไว้ให้อีกแล้ว
อะไรกัน
ก็อยากจะใช้ตรงไหนก็มา
อะไรอะไรหมุนๆแดงดำเนี่ย
ก็ ก็
บวกลบ
ขั้วที่จะไปต่อสิบสองโวลต์อีก
อ๋อเหรอ
เออเพื่อบางคนอยากจะลากสายไปไกลๆแหมค้างเต็นท์เราอะค้างเต็นท์ก็อยากได้อะ
อ๋อ อ๋อ แนะนำว่าไม่เกินกี่เมตรลากไปไกลๆเนี่ย
ก็ไม่เกินห้าหกเมตรอ่ะเจ็ดเมตรเต็มที่ตรงนั้น
เออ อันนี้ลากออกมานี่ก็เป็น ดี ซี ใช่ไหม
ดีสิ
ออกมาเป็น ดี ซี บวกลบนะครับดี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนซูมไว้ดีก่อนไว้ตรงนั้นแหละ
ซีบวกลบไป ครับ
สมมุติเราเราเรายากยากจะทำแบบ
ตรงนี้ บอกบอกรุ่นพิเศษรุ่น
เพื่อ เออเพื่อเพื่อรูมันใหญ่
ลุงช่างนะครับ รูมันใหญ่
เออเอานี่เลยหมอมาดูปั๊บอ่า
อ๋อ อ๋อ
ต่ออินเวอร์เตอร์อีกเหมือนกัน
ต่ออินเตอร์ก็ได้เนี่ยออกไป
ก็ช่องนั้น
เออ
เพื่อช่องนั้นมัน terminal มันเล็ก
เออ
อ่าบางอินเวอร์เตอร์บางรุ่นมัน terminal ใหญ่
เออ เอานี่เลยครับ
นะ
แดงบวกไป
เออเนี่ยเสร็จแล้วก็เข้าไปเข้าตูดอินเวอร์เตอร์
เออ
ชุดนอนส่วนก็ได้นะไม่ใช่เป็นจะต้องเข้าป่านะหมอนะ
อ๋อ นอนสวนนอนนานได้หมดเลยเนี่ย
เออ
เออ
ใช่แล้วที่สำคัญ
อินเวอร์เตอร์
ที่สำคัญ แม่เวลามันชาร์จชาร์จยังไงใช้ไฟบ้าน
เออแล้วเอาอะไรชาร์จอ่ะ
ใช้ไฟบ้านเนี่ย
เอาชาร์จไปที่บ้านเลย
ชาร์จจากบ้านไปเลยถ้าเกิดบางคนยังไม่มีแผ่น
อ๋อนี่
เออมันวุ่นวาย
อะแดปเตอร์เขาเรียกใช่ป่ะเนี่ย
เนี่ยยี่สิบแอมป์
ยี่สิบแอมป์
เออ
ชาร์จยี่สิบแอมป์
อ่ะ
มันมีอยู่แปดสิบแอมป์นะครับกี่ชั่วโมงก็เต็มเนี่ย
มาดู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  ก็ยี่สิบแอมป์แปดสิบแอมป์สี่ชั่วโมง
เอาแล้วเสียบลงเสียบไงเสียบยากไหม
ก็ ก็เวลาอันนี้นะหมอ
ครับ
เวลาเราไปสมมุติเราไปป่าใช่ไหม
เออ
เราแวะข้างทางตามอะไรที่มันมีไฟข้อเขาชาร์จแกแอบแดกกาแฟเข้าไปซื้อกาแฟเข้าอย่างเงี้ย
เออ เอา เรียกไปบอกว่าอเมซอนนะ
เออ
เอาเอาเสียบเสียบเอาเอากินกาแฟเข้าไปเอากินกาแฟ
ข้างๆร้าน เออกินกาแฟสั่งกาแฟมาสามแก้วแต่ขอชาร์จไฟทีนึง
ปึ๊บ โอ้โหมึง
อ่าเราต้องฉลาดดิ
คุกเกิดคุก ปึ๊บอ๋อปึ๊บ
อ่า นี่
รูนั่นแหละรูที่เสียบเมื่อกี้
เนี่ยเราบอกแล้วเมื่อกี้เรามีสิบสามจุดสามยัง
มันเต็มแล้ว ครับ
เสียบเลย
นะ อ๋อเสียบนี่คือเสียบชาร์จ อ๋อนี่เสียงชาร์จเสียงเครื่องทำงานอะแดปเตอร์ทำงาน
ใช่ สถานะขึ้นแดงไว้
ขึ้นแดงไว้
อ่า
ชาร์จหนึ่งจุดสิบมากกว่า
เนี่ย สิบ อันนี้ตอนนี้มันมันมันก็อัดเข้าไปจริงๆมันชาร์จอยู่ที่สิบสี่จุดหก
ชาร์จเข้าไปชาร์จ อ่า
เดี๋ยวพอมันเต็มจะขึ้น สิบสี่จุดหก มันก็ชาร์จเข้าไป
อ๋อ ชาร์จเข้าไป
เออหลังจากถูกใช้
อ๋อมันก็ชาร์จไปนะครับ
ใช้ไป โอ้โหทั้งต่ออินเวอร์เตอร์ทั้งชาร์จโทรศัพท์ทั้งเสียบหลอดไฟ
เออ
โอ้
ชีวิตสะดวกสบายไหมสำหรับคนนอนสวนนอนนา
ใช่เข้าป่าแคมปิ้งติดรถไว้ติดเป็นสามัญประจำบ้านไว้
เข้าป่าเข้าดอยเข้าดง พระธุดงค์ท่านถามเลย
เหรอ
เออ
แล้วพระจะแบกไหวไหมน้ำหนักเท่าไหร่ลืมดูกันไปเออ
เออเอาเอาเอา
เออมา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 
ว่าว่า จะหิ้วไหวไหมเนี่ยเอา
เออแต่ถ้าพระพระไปอยู่แบบแบบเป็นเอกเทศหน่อยก็คือยอมหนักนิดนึงแต่ยังไงก็
อาจจะอาจจะไม่อาจจะไม่เดินป่าแต่ว่าอาจจะว่าอยู่ข้างข้างวัดท่าน
อ่าไปอยู่ อ่าสำนักสงฆ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
สำนักสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อช่างให้ดูเลย
อืม
เนี่ยน้ำหนักครับที่ออกมาก็
สิบสองสิบสี่โล
สิบสี่จุดห้าสิบสี่โลครึ่ง
อ่า
โดยประมาณนะ
อ่า
สิบสี่โลครึ่งโดยประมาณนะครับ
อ่า
อ๋อ
สิบสี่โลกว่าๆแต่ถ้าแบตกดแบตน้ำล่ะหมอว่าเท่าไหร่ อ่าเอาอย่างนี้อันเนี้ยแปดสิบแอมป์แต่อันเนี้ย
เออ แปดสิบแอมป์
อันเนี้ยประมาณเท่าไหร่ว่ากี่แอมป์วะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนะหมอ
อันนี้แบตอะไรนะแบตกดอ่ะ
แบตแห้งแบตแห้ง
เอาแบตแห้งก็คือแบตตระกูล อันนั้นแหละกด
อ่า ดูนะรู้แค่นี้นะ
ครับ
อ่ามาเท่าไหร่
อันนี้ก็สิบสามแล้วแต่ว่ามันสิบสองแอมป์เองอะ
เออ เออเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กี่แอมป์เนี่ย
สี่สิบแอมป์
สี่สิบแอมป์ สี่สิบแอมป์ก็ปาเข้าไปสิบสองโลแล้วอันนี้แค่สิบสี่โลกว่าๆนี่
เออเท่ากับถ้าจะเอาแปดสิบแอมป์ต้องเอาอันนี้สองลูกคูณดูดิเมื่อกี้เท่าไหร่อันนี้สิบสอง
นะ แปดสิบแอมป์ อ่าก็ยี่สิบสี่แล้ว
ก็ ต่างกันเท่าต่อเท่าตัว
เออ
หมอดูให้ดีดิ
มันสิบสามไปป๋า
เออสิบสามกับยี่สิบหก
สิบสามยี่สิบหก
ยี่สิบหกโลกับของเราเท่าไหร่
อืม เมื่อกี้สิบสี่โลครึ่ง
เออสิบสี่โลครึ่ง
ต่างกันเยอะเนี่ย
กลางกันเท่าตัว
เออ
อืม
โอ้โอ้โอเคโอเคเลย
อ่ะหมอดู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 กล้อง
เออ เออเออเออ สุดยอดมากครับนี่ฮะ
ยังไง
Power box รุ่นลุงช่างนะฮะลุงยาม
อ่า
เอาป๋า เมื่อกี้บอกว่า จับสตาร์ทรถได้จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูว่าจำแบบไหน
เอาสมมติว่ารถเพื่อนไปด้วยกันนี่แบตอ่อน
ปกติโดยทั่วไปเขาต้องทำไงรู้ป่ะถอดแบตอันโน้นไปใส่อันนี้หาปากขี้ไปให้วุ่นวายหัวมาจอดถ้าอีกคนกำลังแบตหมดแล้วหัวไปทิ่มกับมุมต้นไม้เข้าไม่ได้ในป่าทำไงหมอ
เออ เออ เออ
เออ
คุณผู้หญิงสวยๆจอดรถเสียอยู่ข้างทางแบตอ่อน
โอ้โหพระเอกเลยลงไปแบบเท่ๆไม่ต้องมาน้องคุณน้องเป็นอะไร
โอ้
หิ้วกล่องอเนกประสงค์ power box ลุงช่างไป
เออ
เดินไปแล้วล่อเลยเสียบปั๊บคีบปั๊บ
เฮ้ยจริง
น้องครับสตาร์ทได้เลยครับเปิดกระโปรงเฮ้ยแต่เราไปถึงเราต้องบอกเขาว่าไงเปิดกระโปรงให้พี่ดูหน่อยอ่า
พี่ทะลึ่ง
บ้า
เอามัวแต่คุยไปดูกันไปไปทำให้ผมดูเอารถผมเลยนะป่านะ
อ่ะ มาดู อ่ะโอเคครับไปเราตามไปกัน
เอาโอเคโอเคโอเคไปครับไปครับ
ได้ครับ
เออใช่เอาขั้วแบตออก
ก็คือเนี้ย ขั้วขั้วลบออกไปเลย
เออ
อ่าขั้วลบออกขั้วบวกออกตอนนี้ดูไฟเรามีกี่โวลต์มาหมอมาดูก่อน
เออ เออ ป่าป้องนี่
ปั๊บอ่า
เหลืออะไรป่ะ
นี่ไปดูทางนู้นทางนู้นทางนู้นอ่า
ผมมองไม่เห็นอะไรป่ะ
เห็นไหม
สิบสามจุดสองโวลต์นะครับไม่รู้เห็นเปล่านะผมถ่ายไว้ก่อนนะครับ
อ่า อ่าหมอดูอ่ะ
สิบสามจุดสองโวลต์
อืม
สมมุติว่าเราไปเที่ยวป่าแล้วรถเพื่อนเราแบตอ่อนสตาร์ทไม่ติด
ปกติเราต้องยกยกแบตไปกันใช่ไหม ยกทำไมเรามี power box แม่งได้หน้าด้วยอ่า
เออ power box ตัวนี้นะรุ่นพิเศษของป่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับก็เราไปดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราโม้ก็มีขั้วที่เราเคยบอกไว้ว่าที่ในออฟฟิศเราบอกแล้วว่าขั้วอย่างเงี้ยเสียบยังไง
อ๋อ เออ
อ่ะเนี้ย
อ๋อโอ้ โอ้โห
อ่ะแค่เนี้ย
โอ้แน่นหนามากแล้วดูสะดวก
อ่ะ one two three four
เอาละ คุยไปก็เท่านั้นแหละสตาร์ทเลยป๋าดูที่จะติดป่ะเนี่ย อะชึงโอ้สุดยอดป๋า โอ้โห
มาดูมาดูมาดู
งั้นเราก็ไปช่วยเพื่อนหรือว่า ผู้ประสบอะไรเหตุข้างทางได้นะ
อ่า ใช่
โอ้โหสุดยอดมาก
อ่า
แหมโอเคเชื่อป๋าแล้วเชื่อป๋าแล้ว
เออ
Power box ของป๋านี่สารพัดประโยชน์จริงๆ
มันได้มันต้องได้มันคือคือทั้งทีแล้วอะไรเนี้ย
เออ
มันต้องให้ได้ประโยชน์ครับ
สุดยอดมากครับกลายเป็นเออ
อ่า
jump start ได้เลยนะครับ
อืม
เออเป็นแบตเตอรี่สำรองได้เลย
เสร็จ พระเอกเลยเห็นนะ
พระเอกเลยฮะ
พระเอกเลยเมื่อกี้เราวนเท่าไหร่
เมื่อกี้ สิบสามจุดสอง ป๋าเหลือเท่าไหร่
ปรากฏว่าสตาร์ทเสร็จเข้ามา สิบสามจุดสาม
เอา
อีก
เข้าเข้าเยอะเดิมอีก
อืม
โอ้สุดยอดมาก
เออครับเวลานี้มาชาร์จเข้าในรถในนี้อีก
โอ้ โอเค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 เมื่อกี้เห็นแล้วล่ะว่าสตาร์ทรถผมนี่ชึ่งเลยนะครับอเนกประสงค์จริงๆ แต่เมื่อกี้นะผมไปดูบนโต๊ะแล้วเห็นว่ามีกล่องเหมือนกล่องไม้อ่ะป๋าป๋า มันอะไรกล่องกล่องอะไรเนี่ย
ฮะ
อย่าบอกว่า power box เหมือนกันใช่ไหม
แน่บางคนเขาไม่ชอบกล่องเหล็ก
จริงเหรอ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวขอขอชมหน่อยขอชมหน่อย
ได้เวอร์ชัน อ่ะว่าเรากำลังจะจัดว่าไอ้แบตเตอรี่ที่อยู่ในเนี้ย
กล่องไม้เนี่ย กรอบแบบเทียม
อ่า อันนี้เราเรายังไม่ได้บอกเรายังไม่ได้จัดรูปทรงนะเราแค่ลองมาทับทาบดู
อ๋อ
อ่า
บางคนอยากได้ลายไม้สวยๆ
ใช่เป็นงาน
เอาสวยกว่านี้ก็ได้ลงเล็กกุ้งเล็กเกอร์ได้เลย
ใช่ลงแลกเกอร์ติดกระดุม ทองเหลืองเหมือนกล้องมหาสมบัติของอะไรของเราประมาณนี้
อ่า ได้เลยฮะมีหูหิ้วให้ฮะ
เออเสร็จ มีหูหิ้วให้ด้วยมีอุปกรณ์ชาร์จแบบพวกเนี้ย
เออ อ๋อ
มีครบหมดเหมือนเดิม
แบบแบบที่เราดูเมื่อกี้นะ
เออมี
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แบบนี้ไงแบบพวกเนี้ย
อันนี้เนี่ย อ๋อ
อ่าเมื่อกี้ที่ท่านเห็นเนี้ย
อ่า
ทุกอย่างจะอยู่บนจอไม้หมอว่าสวยไหม
สวยสิ
เอ้ามันก็ต้องดูเวอร์ชั่นต่อไป
สวยสวย เวอร์ชั่นต่อไปนะครับ
อ่าเนี่ยพวกนี้เราก็จะมีที่เสียบบุหรี่เสียบอะไรต่ออะไรไว้ จุดบุหรี่ได้ด้วย
เออเออเออ
อืมนี่มีเดี๋ยวออกให้เลย
เท่มากเลยนะหิ้วกล่องไม้มาเนี่ย
ใช่
นี่เป็นต้นแบบใช่ไหม
ใช่อันนี้ prototype prototype กำลังเอาไม้สนนอกมามานั่งพิจารณาว่าบางค้นเขาอาจจะเบื่องานเหล็ก
prototype เหรอเมื่อกี้บอกว่าอะไร โอ โอ
อยากได้ไปโชว์งานแคมปิ้งเนี่ยอวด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 
้ สุดยอดมาก อวดอวดเลยโชว์โอ้สวยเนี่ยนะลงเล็กเกอร์ดีสวยเนี่ย
อวดเพราะ เพราะบางคนไปหลงคำโฆษณาคำว่ามิลลิแอม
เออ
แต่ถ้าเกิดคุยกันตรงๆเลยนะของผมแปดสิบแอมเท่ากับแปดหมื่นมิลลิแอม
ผมก็งงเขาเลยผมงงมิลลิแอมไอ้มันเวอร์ขนาดนั้นผมที่ผมที่ป๋าโทรหาผมอะ
เออ ก็ก็ก็หนึ่งหนึ่งแอมเท่ากับพันมิลลิแอม
ครับ
ถ้าแปดสิบมิลลิแอมนะ
ก็คูณเข้าไป
ก็แปดหมื่นไง
แปดหมื่นมิลลิ
เออเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงให้ดูคำว่าแอมดีกว่าเพราะหลอดไฟยี่สิบยี่สิบบาทเนี่ย
ทำไมต้อง เออ
ถ้าระบบสิบสองโวลต์มันกินเท่าไหร่อ่ะ
เออ
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปหลงคำว่า มิลลิแอมให้ดูว่าเป็นแอมกันเลยดีกว่า
ครับ เออแปดสิบแอมป์นี่ก็เยอะนะครับเทียบเท่าเลยถ้าเป็นรถกระบะ
เออ ใช่ ถ้าแบต แบตรถกระบะเราก็เจ็ดสิบแอม
เออเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบเออ
เครื่องสามพันเนี่ย เออไม่มีบอกหรอกว่าเก้าสิบแอมอะไรอ่ะ
เออแต่แบตที่เทียบมันแรงกว่ารถกระบะตั้งกี่เท่าอ่ะ
อ่ะ ก็ของผมจ่ายยี่สิบห้าซีอ่ะ
เออ
ยี่สิบห้าซีก็ยี่สิบห้าเท่า
เออ โอ้สุดยอดมาก
เออเอาแค่สองสี่ก็พอแล้ว
อันนี้
สมมุติมันจ่าย ไอเนี้ยแปดสิบแอมป์ผมให้มันจ่ายหกสิบคูณสองเท่าร้อยยี่สิบ
อ่า
อ่ะร้อยยี่สิบเนี่ยแบตทั่วไปแบตกดอ่ะจ่ายค่า ดี โอ ดี ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยแอมป์มันจ่ายได้แค่ห้าสิบแอมป์
เออ อืม
แต่แบตลิเธียมปล่อยหมดตัวครับแล้วปล่อยเป็นเท่าตัวครับ
ครับ อืม
แล้วถ้ายี่สิบห้าสี่อ่ะก็ยี่สิบห้าเท่าคูณไปอ่าแปดสิบแอมป์คูณยี่สิบห้าปล่อยพรวดเดียวอ่ะ
เข้าไป ครับ
แล้วเครื่องสามพันเนี่ยมาคุยกัน
เราต้องคุยกัน
เออ
เครื่องสูงคือเสียงนี่ก็หึ่มเลย
ก็แล้วแต่ตรงนั้นพิจารณาแต่เราเน้นงานเครื่องเสียงเรายังเวอร์ชั่นต่อไป
<laughs>
แต่ตอนนี้เราเน้นไปเรื่องของการ
ใช้งาน
ใช้งานอยู่สวนอยู่ในนาในไร่ไม่ต้องไปยก แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหม
เออ
ไม่เหม็นแบต
เออไม่เหม็นกด
เออ แล้วก็จะฟั่มจะง่ายมันก็ไม่ต้องมากลัวกัน
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปในรถไปทิ้งไว้ในรถ
ไม่กลัวน้ำกกน้ำน้ำกดหกไม่ต้องกลัว
เออ
อืม
อ่ะใช้แบตแห้งนี่เฮ้ยแบตแห้งมันก็มีวันแห้งนะ แต่ลิเธียมนะผมกล้าการันตีเลยสี่ปี
ครับ ขออย่างเดียวอย่าเอาไปจุ่มน้ำ
โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้เอฟ
<laughs> เออ
ซี ของลุงช่างกับหมอภักดีนะครับ อย่าเอาแบตผมไปช็อตปลาเลยครับ ขอเถอะ
ขอ
เพราะอะไรรู้ป่ะ มันเป็นเรื่องไม่ดีทำร้ายสัตว์ด้วย
ครับ
เอาเปรียบกันเกินไปและที่สำคัญ
อืม
ลงน้ำพลาดพลั้งหล่นน้ำไป ส่งกลับมาลุงช่างเปลี่ยนให้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายแต่ไม่อยากให้มันพังบ่อยๆอ่ะลุงช่างเบื่อ
ครับ ลุงช่างเบื่อนะครับ
เออ
เอ้ามานี่ก่อน
อ่ะ
นี่ครับรุ่นที่เอ่ออันนี้คือพร้อมจำหน่ายนะพร้อมทำจำหน่ายนะครับ
ใช่ครับ ราคา เก้าพันหกร้อย
เอ้าบอกบอกเบอร์โทรอีกทีดิ
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์เก้าสี่
เก้าสาม
ห้า เก้า เจ็ด แปด ลุงช่าง
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะ
อ่านั่นเลข อ่า
ผมขึ้นเบอร์เบอร์โทรให้แล้วกันใคร
ใช่แล้วเดี๋ยวก็คือถ้าบางทีถ้าหมอหมอไม่มีเวลาเพราะหมอกำลัง
ใช่ใช่ใช่โทรหาเลยครับลุงช่างเลยครับป๋านเรศนี่แหละ
ลงตูดวัว อ่าโทรหาลุงช่างเลยบอกว่ามาจาก
หมอภักดี
เดี๋ยวแถม
แถมอะไรอ่ะ
แถมนี้ให้
อ๋อถ้าบอกว่าจะบอก
เออแถมให้เลยนะครับ
เออครับ
อ่า แถมให้เลย
ไฟดีซี สิบสองโวลต์
อ่า ดี ซี สิบสองโวลต์พร้อมขั้ว พร้อมสายยาวห้าเมตร
เออ เออ
อืมแล้วขั้วนี้
เออ
แถมให้ด้วย
ให้แบบแถมไปด้วยเหรอ
ให้ไปเลย
แต่ว่าอะแดปเตอร์ต้องซื้อใช่ไหม
ให้เลยเก้าพันหกให้แม่งหมดเลย
ให้เลย
เพราะในนาม เอฟ ซี หมอภักดีเอ่อใครดู YouTube นี้
โอเคโอเคได้ครับ
เก้าพันหก ได้ขั้ว
อ่าได้เลยครับ
jump start ได้หลอดไฟหนึ่งหลอด ยี่สิบห้า วัตต์ไม่ใช่หลอดเล็กนะ
ครับ
หลอดใหญ่กว่านี้
อ่า
พร้อมขั้วให้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ่าแถมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้าน
อ่า อ่า
ยี่สิบแอมป์สิบสองโวลต์ให้ไปอีก
อ่า ครับ ครับ ให้อีก
เออแต่ขอค่าส่ง เก้าพันหก ขอค่าส่ง สองร้อย
โอเคครับ
นะ ขอค่าส่ง
นะ
เพราะค่าส่งมันมันต้องส่งส่งส่งถูกๆไปได้ เพราะเหมือนกับแท้
ของมันมีราคานะ
ใช่ใช่
ของมีราคา
อ่า เห็นไหม เห็นไหม
อ่ะ
เมื่อกี้เดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำอีกทีเมื่อกี้
อ่าเมื่อกี้เราสิบสามโวลต์กว่าตอนนี้เรามาสิบสี่โวลต์แล้ว
เออเป็นเป็นโวลต์ลอยขึ้นมานะสิบสี่จุดสามไปแล้วนะครับ
เออนี่อ่า สิบสี่จุดสามแล้วเดี๋ยวดูอีกนิดหมอจิ้มไว้นานๆหน่อย
อ่าเอาเอาจริงๆไหม
อ่าจิ้มอีกนิดนึง อ่ามาเรื่อยๆแล้วนะ มันจะเติมเต็มไปยันสิบสี่จุดหกหมอ
อ๋อเหรอมันก็อัดไปเรื่อยนะฮะสิบสี่จุดเก้านะ
อืมใช่ อ่าเนี่ย
อ่า
อ่าพอถึงเวลาตกมันจะเหลือสิบสี่จุดหก นี่สิบสี่จุดสี่แล้วหมอเออแป๊บเดียวก็เหมือนชาร์จยี่สิบแอมป์
อ่าโอ้ก็ไม่นานนะ เออ
เนี่ยเห็นนะ
โอเคโอเคนะโอเคครับ
เออ โอเคก็
นะใครสนใจนะครับ Power box รุ่นอะไรนะ
limited ลุงช่าง
Limited ลุงช่างนะครับเนี่ย
ลุงดำ
โทรหาลุงช่างนะฮะป๋านเรศสิงห์ตัวทองได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ต้องโทรหาผมนะครับ
ครับ แล้วก็
เออ
อย่าลืมนะครับดูแลฟรีๆกันไปค่าแรงไม่มีนะถ้าเกิดมีปัญหาไปหล่นน้ำหล่นท่า
รับประกันเท่าไหร่กี่ปีนะพี่
สองปี
สองปีนะครับ
รับประกันแบตนะไม่เกี่ยวกับ บี เอ็ม เอส เดี๋ยวเพื่อบางคนไปช็อตขั้วก็ค่าเปลี่ยน
อ๋อ
บี เอ็ม เอส ก็ตามจริง
ครับ
อ่าแล้วก็ บี เอ็ม เอส ผม ใช้ไม่ใช่แบบถูกๆร้อยสองร้อยผมใช้ราคา พันหกร้อยบาท บี เอ็ม เอส ผมนะเพราะฉะนั้นแล้วพีคสามร้อยแอมป์เพราะฉะนั้นแล้วถ้าช็อตเสียหาย
ครับ
ผม ค่าแรงฟรี
ครับ
แต่แบตผมการันตีสองปี
ครับ
เจ็ดร้อยกว่าวัน
โอเคครับวันนี้
โอเคคร
ได้ความรู้มากนะขอบคุณมากครับป๋าครับ
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ